ก็สวัสดีนะครับผม FC Mobile EA Sport to the Game ก็อัปเดต patch เป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ก็จะเป็นผ่าน challenge สุดสัปดาห์นะครับ ของ ID Focus 2 นะครับ ก็ เรื่องก็มีอยู่ว่า ID นี้ผมปั่นเพิ่มให้ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ หรือว่าบวกให้ 7 วันนะ ก็ปกติ 30 วันใช่ไหม อันนี้บวกมา 7 วันพอดี 5 วันก็ มันจะได้ซีดานล่าง 92 นะ ก็เลยบอกเดี๋ยวผมอาสาปั่นให้ฟรีแล้วกัน ส่วนอีก 2 วันก็บางวันผมปั่นไม่ทันนะ เพราะว่าพอดี ปลายเดือนที่แล้วมีทำงานกับเพื่อนนะครับ ก็เลยแบบ มันไม่ว่างเล่นนะ หรือว่าเล่นไม่ทันนะ ก็เลยแบบโอเคทดให้ 2 วันตามจริงนะครับ ก็ ID นี้ก็ 30 บวก 5 แล้วกันประมาณนี้ 30 บวก 5 ก็ 35 วันนะครับ ก็ ID ตกลงราคาที่ 300 เท่านั้นนะ เบ็ดเสร็จ ID นี้ก็ ผมก็จะสรุปไปด้วยนะครับ พากไปด้วยนะ เดี๋ยวค่อยพาก อันนี้มัน ยังไม่เดือดเท่าไหร่ มันจะไปเดือดตรงนัด 3 นะ นัดแรกก็ จิบจิบ ID นี้ก็ อะไรอะ ID เชื่อมเมลนะครับ มีงบเสริมนักเตะนะตอนที่ส่งมอบนะ 252M นะ ก่อนหน้านี้ตกลงกันไว้ว่า จะซื้อ R9 นะ แต่ตอนนั้นมันราคาประมาณ 180M ป่ะ ตอนนี้ราคาทะยานไป 300 กว่า M แล้ว 300 เกือบน่าจะ 310M ได้นะ 310M แต่ว่าเงินไม่พอนะ ไม่เป็นไรก็ตกลงกัน ประมาณนี้ก่อนก็ 252M นะครับ มาเช่ 15 ตัวนะครับ แล้วก็ดูเด็ก 32 ตัวนะ ก็ประมาณนี้จริงๆ มาเช่น่าจะมีประมาณ 23 ตัวนะ แต่ว่า 8 ตัวผมเอาไปตี ขายนักเตะนะ ได้ประมาณเกือบ 100M นะ มันก็เลยมี 252M นะครับ ID นี้ ก็จะใช้ตัวฟรีนะ หลักๆจะใช้ตัวฟรี ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ID นี้นะ แล้วก็จะใช้ตัวล็อกซะส่วนใหญ่ ก็แต่ก็ OVR เยอะนะ เพราะว่ามันแจก OVR เยอะเหมือนกันนะ OVR 95 เลยอะ ทีมโดยรวม หลักๆก็จะเทรนแค่ 5 พอนะครับ เอาพอเล่นได้นะ ถึงจะยังไม่โหดเท่าไหร่ แต่ก็ พอเล่นให้ถนัดมือนะครับนี่ ก็อันนี้เป็นนัดที่ 2 นะ แข่งกับบาซ่า ก็คลิปนี้ผมมาใส่เสียงใน วันจันทร์ปะวันนี้วันจันทร์ลืมวันนะวันนี้วันจันทร์นะ15 เมษายนแต่ว่าผมอัดคลิปนี้วันที่14นะ แล้วก็เมื่อคืนผมดูนี่ พวกพี่ๆลิเวอร์พูลอะแต่ว่าดูท้ายเกมนะก่อนเขาเป่าจบก็ จบไป0-1 คริสตัลพาเลซ ถล่มคาบ้านจะเรียกว่าถล่มก็ไม่ได้ดิก็เชือดนะเชือดนิ่มไปลูกเดียว ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่ลงสตอรี่ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปต้องขออภัยนะก็เดี๋ยวใกล้ทำร้านตัดผมใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวอัปเดตร้านให้นะครับ เหลือทาสีเก็บนิดหน่อยก็พร้อมเปิดละย้ายร้านมา แล้วก็อะไรอ่ะเดี๋ยวนึกก่อน แล้วก็อ๋อเมื่อคืนอาร์เซนอลกับ แอสตันวิลล่านะเนี่ยตึงจัด นึกว่าจะเสมอละ ก็จบไป2 ประตูต่อ0-2นะโดน ยัดเยียดความปราชัยให้คาบ้านเหมือนกัน อาร์เซนอล โดนไป2ลูก แค่ อีกตัวชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าตัวยิงลูก2ชื่ออะไรนะวัตกินปะ เรียบร้อยตอนนี้ก็ อยู่ที่แมนซีแล้วล่ะว่าจะจบฤดูกาลยังไงนะครับถ้ามีเสียงรถต้องขออภัยนะอันนี้อยู่ข้างล่างนะ ไม่ได้อัดในห้องก็จะมีเสียงรถผ่านหน่อยก็ ขออภัยจริงๆถ้าเสียงดังเกิน ก็เริ่มเล่นเข้ามือนะครับแต่ว่า Android ผมไม่ถนัดเท่าไหร่แต่ก็พยายามเล่นได้อยู่นะ พอนักเตะ ค่าพลังมันพอได้นะถึงว่าจะเทรนไม่เยอะนะ จริงๆมันต้องแบบเม็ดแดงเทรน25ป่ะฮะถ้าจะเล่นอย่างงี้ อันนี้เล่นแบบว่ามีขีดจำกัดนี่โอ้โหเกือบจะส่งยิงนะ อีกสักรูป ผมว่าจะไม่ค่อยตัดคลิปแล้วครับก็อันนี้จะเร่งคลิปมาเป็นคูณ2ไปนะ ก็จะไวขึ้นนิดหน่อย จะไวขึ้นนิดหน่อย นี่โรดิโก้ยังไงโอ้โหชนเสาว่ะ ล็อกเข้ามาอย่างนี้เป่าจบเถอะอย่างนี้ เรียบร้อย เป่าจบเป็นที่เรียบร้อย ก็ไปรอบชิงเลยละกัน เจอกันรอบชิง ไปเจอกันรอบชิงไง 3-0 ยังไงโรดิโก้โอ้โห ผมไม่รู้เป็นไรนะช่วงนี้เลี้ยงติดบ่อยนะ เลี้ยงติดกดท่า skill ไม่ค่อยทันนะ มัน หรือว่า bot มันปรับใหม่ไม่รู้นะปกตินี่เลี้ยงผ่านได้ตลอดนะ อันนี้นี่ก็ เหมือนติดนิดนึงอาจจะบอทอาจจะเก่งขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะหรือฝีมือผมจะตกหรือเปล่าไม่รู้นะ ปึ๊บ ก็ วันนี้ส่งมอบ ID Focus 2 นะครับ แล้วก็ ส่งมอบ ID ให้ลูกค้า แล้วก็ผมก็จะปั้น ID ใหม่นะ ปั้นไปเรื่อย คงจะทำอย่างนี้ไปอีกสัก2เดือนแล้วกัน นี่ โรดิโก้หลุดก็คือยิงเข้าเลย ก็สอบถามพูดคุยได้นะทักแชทมาในเฟซก็ได้นะ บางคนทักไปที่เพจนะ ไปถามเรื่องอะไรนะ เอาเรื่องอะไรนะ แบบว่า ID เชื่อมเฟซแล้วอยากขาย ID ผมก็เขาผมมาขอคำแนะนำนะ น่าจะเด็กน้อยแหละ ไม่ได้เชิงเด็กน้อยแล้วไม่รู้อายุเท่าไหร่ ก็ ผมก็แนะนำว่าสมัครเมลแล้วกัน เพราะเมลมันปล่อยง่ายนะ แล้วก็เชื่อมเมลไม่รู้ว่าเขาจะขายได้หรือยังนะ เพราะว่าเขาแบบเสียดาย ID เฟซไงเขาเล่นเฟซหรือเปล่า ก็ ย้าย ID ไปเชื่อมเมลแล้วก็ ให้เริ่ม ID ใหม่ผูกทับเฟซไปนะ จะได้ไม่เป็นไร ถ้าใช้ Android มันทำได้ แต่ถ้าใช้เฟซถ้าใช้ iOS ถ้าใช้ iPhone นี่มันทำยากนะครับ ถ้า ID ลบก็คือลบไปเลย หรือ ID ผูกมันก็ผูกเชื่อมกันหมดเลยนะ แต่ถ้า Android มันเหมือนมีบั๊กแบบแก้ทับไปอยู่ เหมือนเซฟทับไปนะ ก็ประมาณนี้ สถานการณ์ตอนนี้ ยังไง โอ้โห เกือบ คือมันครึ่งหลังแล้วอะต้องยิง3ลูกอะได้หรือเปล่านะใครฮาแวต ใครฮาแวตยังไง โอ้โห นะผมชอบเลี้ยงติดนี้นะ นี่ โฟเดนรับจบหรือเปล่า โฟเดนอ้าว ใครวะนะตัวนี้ตัวแจกนะ ตัวนี้ตัวแจกตรงเกมเศรษฐีนะ ที่เป็นกระดานบอร์ดแล้วก็ ตีจนเม็ดน้ำเงินเม็ดม่วงแจกมาเยอะจัด เดี๋ยวไว้ถ้า <laughs> ให้ลูกค้าไปเล่นปั้นเม็ดแดงต่อ แต่ก็เขาคงไม่น่าเล่นนะ ไม่รู้ดิ ไม่รู้เขาจะไปเงินไปปั้นทีมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เงิน 252M ก็ถือว่า เยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่สำหรับราคา 300 ก็ถือว่าคุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มราคา ตกเฉลี่ยวันละ10 บาทอ่ะ อันนี้ได้ตังอะไรก็ทำนะ เล่นเล่นอัดคลิปทำคอนเทนต์แล้วก็ คือถามว่ามันก็อย่างว่านะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน <laughs> หยอกหยอกก็ประมาณนั้นอ่ะ มันก็จริงอ่ะ ก็อย่างน้อยก็ได้ค่าขนม300อ่ะ ก็เล่นให้สนุกครับ จริงๆก็ผมก็อาจจะติดเครียดนิดนึงนี่ ติดเครียดนิดนึงใครห้าแบบ พยายามใช้นักเตะ4ดาวนะ มันแบบว่าเนี่ยเวลาแบบ ไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่า ใช้นักเตะ4ดาวแล้วมันคล่องมือนะนี่เรียบร้อย เรียบร้อยยังไง ถ่วงเวลา ไอโอบักยิงทันไหมโอบักออกมาทันไหม ก็ยินดีกับเลเวอร์คูเซ่นด้วยนะครับตอนนี้ผมนึกอะไรออกผมพูดไปเรื่อยแล้วตอนนั้น เลเวอร์คูเซ่นก็ได้แชมป์บุนเดสลีกานะ เอาเรื่องมา ก็มาดูกันครับ มา โอ้โหทองเก่าแบบนี้ ยังไงจริงๆผมรู้แล้วล่ะแต่ว่ามาพากเสียงใส่ทีหลังอีก เออกูจะรู้ว่ากี่ M มันอะ M เดียวปะ M เดียวนะครับนี่โอ้โห ผลประกอบการของ สัปดาห์นี้ M เดียว ก็ ID ทีมก็ประมาณนี้ได้เพิ่งได้ซีดานมาแล้วก็วานิเตอร์ลอยก็ลองใช้ RW นะผมจะยังไม่ตีเม็ดนะมาแถมมา2อันก็ ปิดท้ายคลิปด้วย แพ็คอันต้า มาเชสักตัวได้ไหม สักตัวหนึ่ง โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย RM ด้วย โอ้โห85เป๊ะๆแม่งไม่แถมให้กูเลย <laughs> โอ้โหจะรู้ว่า เกลือจัดแต่ก็พอได้ดีก็ประมาณนี้ครับผม นี่รีวิว มาเจดูเด็กแล้วก็ดองนักเตะไว้เผื่อไปเทรนกันนะ ก็ขอบคุณที่ Subscribe ขอบคุณทุกยอดวิวครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็สวัสดีปีใหม่ครับผม